สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว เลขเด็ดๆ สัตว์เข้าบ้าน ให้โชค รวยทรัพย์ คลิปนี้นะคะเรียกกันว่าเป็นวิธีแทงเลขเด็ดจากสัตว์ที่เข้าบ้านของเราค่ะ ใครที่เป็นคอหวยชอบเสี่ยงโชค ห้ามพลาดโดยเด็ดขาดนะคะ เป็นธรรมดาที่บ้านคนย่อมมีสัตว์เลื้อยคลาน สัตว์เร่ร่อนจรจัดเผลอเข้ามาอยู่ในบ้านค่ะ ยิ่งตอนฤดูฝนก็จะมีสัตว์เลื้อยคลานหลายชนิดหนีฝนเข้ามา เชื่อหรือเปล่าคะว่า คนโบราณที่ชอบการซื้อหวย แทงหวย เล่นการพนัน มีวิธีหาเลขเด็ดประจำงวดเอาไว้เสี่ยงโชค สัตว์อะไรจะแทงเลขไหน คลิปนี้มีคำแนะนำนะคะ มาเริ่มกันเลยที่สัตว์ชนิดแรกก็คือจิ้งจกค่ะ เชื่อว่าที่ผนังและเพดานทุกบ้านย่อมมีจิ้งจกไม่ต่ำกว่า2ตัวแน่นอน แล้วเชื่อหรือเปล่าคะว่าจะแผ่ลูกหลานไปมากมาย คนโบราณว่าคนไหนที่บังเอิญเจอจิ้งจกผสมพันธุ์ขณะทั้งสองตัวกอดกัน คนโบราณว่าจะมีโชค ให้แทงเลขเด็ดก็คือเลข7ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น74 47 ก็ได้ทั้งนั้นเลยนะคะ มาถึงสัตว์ตัวที่2ก็คือตุ๊กแกค่ะ ความเชื่อคนโบราณว่าตุ๊กแกคือสัตว์เลื้อยคลานที่จะร้องบอกเลขในคืนวันก่อนหวยออก1วัน เพราะธรรมชาติของตุ๊กแกจะเข้ามากินแมลงในบ้าน และจะร้องเฉพาะตอนกลางคืน บางครั้งที่บังเอิญได้ยินเสียงร้องในบ้าน คนโบราณว่าจะมีโชค ให้แทงเลขเด็ดก็คือจำนวนครั้งการร้องที่ได้ยินในครั้งแรกค่ะ สัตว์ถัดมาคือคางคกนั่นเองค่ะ ความเชื่อคนจีนโบราณว่าคางคกคือสัตว์นำโชค สอดคล้องกับความเชื่อนักเสี่ยงโชคชาวไทย ที่ชื่นชอบการแทงหวย เชื่อกันว่าคางคกเข้าบ้าน คนโบราณว่าจะมีโชค ยิ่งตอนที่เจอคางคกขึ้นบันไดบ้าน จะมีโชคนะคะ ให้แทงเลขเด็ดก็คือเลข6ค่ะ ถัดมาคือตัวเงินตัวทอง เป็นธรรมชาตินะคะฤดูฝนเมืองไทยจะพบสัตว์เลื้อยคลานหลายชนิด เข้ามาอาศัยอยู่ในบ้าน เพราะตัวเงินตัวทองจะเข้ามากินเศษอาหาร และตัวเงินตัวทองก็คือสัตว์เลื้อยคลานยอดฮิต ที่คอหวยจะนำไปแทงเลขเด็ด นั่นก็คือบ้านเลขที่ค่ะ ส่วนใหญ่จะออกเลขท้าย3ตัวรางวัลที่1ความเชื่อคนโบราณแนะนำว่าอย่าไปทำร้ายและหลีกเลี่ยงการโดนกัด เพราะว่าน้ำลายมีพิษร้ายแรงเลยนะคะ มาถึงสัตว์ตัวสุดท้ายก็คือ งูค่ะ คนไทยไม่อาจปฏิเสธได้เลยนะคะ ที่จะเจอสัตว์เลื้อยคลานเก่าแก่มีมานานกว่า 7,000 ปี ที่จะขอเข้ามาหลบฝน เพราะจะเข้ามาบอกเลขเด็ดกับบ้านที่มีโชค เลขเด็ดที่คนโบราณว่าควรจะนำไปแทงหวยก็คือ เลข 6 หรือว่าเลข 8 ก็ได้ค่ะ ความเชื่อของชาวเขมรออกเสียงงูว่าปัว พ้องเสียงกับคำว่า 8 นักเสี่ยงโชคชาวไทยที่ชื่นชอบการแทงหวย จะแทงเลขเด็ดก็คือ 68 86 ค่ะ การพนันอยู่คู่กับมนุษย์ทุกชาติพันธุ์มานานแสนนานแล้วนะคะ โดยเฉพาะหวยกับคนไทยแยกกันไม่ออกเลยค่ะ จนกระทั่งนำอะไรสิ่งๆรอบตัวมาแทงเลขเด็ด ก็อย่าลืมว่าการพนันไม่ทำให้คนร่ำรวย คนที่ชอบการเล่นหวย ควรเสี่ยงโชคแต่น้อย ไม่ควรทุ่มเงินจำนวนมาก สามารถก่อเป็นหนี้สินรุงรังได้นะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดเลขเด็ดเมื่อมีสัตว์เข้าบ้าน ให้โชครวยทรัพย์นะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ